สวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพิดสู่ปู่สุ่คนเนาะหลังจากเขาออกมาตั้งแต่ที่พักพี่น้องกลับมาแบกขึ้นพาน้ำใส่เนาะใกล้ๆกับบ่องที่เขาพักกับพี่น้องเลยตอนนี้เขากำลังตีเกมขึ้นเนาะพี่น้องข้าขึ้นเท่าได้บาลชุกคนใทยคนเดาซ้ำกันเวิร์ดบอก่พ่าเบอลุกไม่ขอนเขาเด้อข้าขึ้นคนไทยคนเดาซ้ำกันเวิร์ดบอกซ้ำกันจ้าเห็นไหมพาน้วยเขาบอกเอาซ้ำเลยพยายามหมดเถิอยู่แคมทางเลยพี่น้อง ก็นั่งวาเสีเอา thank you ไปเนี๋ยวขาขืนไปได้อาาอน้ำใส่อยู่ที่ร่งเวียงพี่ด้นก่อนขาน้เล่องต้องขื่นู้ยง่นองเป็กนก็ขือโป้างเห็ดอโป้างเห็ด ใช่ใช่เกือบอันนี้มากมันพอน่อเด็กกินเขาดได้อดไดไดไเอานี้ยาอ้เนีวเงี้ยป้าตอนนี้เขากำลังข่ากินเขาลักป่าลักเขารักเราบ้างนะอนน้อ่ะอวัวสั้นเติมอะไพี่น้องเลยมองมอไส้ยทดหนั่งหน่นนอยะเข้าไปทางไหนดิ เล่นสมองเอเล่น hmm, น so <laughs> ั like <bbe> ่นแหละโอ้ถึงแล้วครับอันนี้พอได้พอแล้วไปหู ระยะไม่น่าจามันชันมันชันมันชันจะมีทกลางจะชันดีเต่าวั้นพี่จัสมุนกนพี่พี่จิเนี่ยพุดพี่ริจัสมุนแต่ข้างบนมันมีรถสองคันนะครับดูดีๆข้างบนมีคนหัวมันห้าสิบกว่าคนแล้วค่ะ เวลาลงหันหลังลงนะครับขาลงอ่ะเวลาลงบางจุดช่วงชันๆอ่ะหันหลังลงจะง่ายกว่าเพราะเราไม่เห็นมันม่นทางถนนไปขึ้นบ้ากันผู้ยามพผนี่ขึ้นยาเลยเนาะ ไ่เี้ย,ย<ป>ใช้ใที่เกิ็สุกันน,ะ<ป>นี่เออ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 เอเกิกเอ,นนะอาาเออเเออเออเอเออเเอเออเอเออเเออเออเอเอ่เออเอเออเออเอเอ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 เลออออเอออ ฮึบโอ้ฮึบฮึบโอ้ทางเขิอนจะเป็น pues หินแบบนี <many desse> <ria> ้ได <being> <started> ้เพราะมันเป็นทางหน้ำทางพน่นาะน้ำพ้นหน้ำมันก็ได้ตามนี้ลงมา ก็ชิลลำาากงามพนโอ้โก็ถกไนไปเม <c oughs> การ <c oughs> าหัวนี่จกสาอยู่เดี๋ยวเ้าขึ้นไปถ่ายหก,ก็ไปไปแแวะๆกันลงมาก,ก่อน <c oughs> อีกสองร้อเมตรนี่ที่หอดอันนี้ใกล้ๆดันนี้ก่อน pha nam sạy không làm lắm nữa đi đâu Úp. à khoạm sẵn thì nóng ơi uh. sẵn hèn hèn ai à. đây tí sốt hot bò

không xuống Đi một nữa Đi ướp một. Ô. Hay. Ôi, cái cậy nữa. leo leo, ít nữa. pin pha ít nữa. you want to

งามาดีพี่น้องเลยขวบสั่งว่ามาใส่ไฟเอามาใส่ขึ้นมาวะาครเอาขึ้นมาจะห้เอาขึ้นมาเอากาศดีดีพี่น้องเลยยังมาท่างนี่พี่น้องเอินางนัง มาลาวิก็ดูเอาเอาแเอาเป็นต uh, ัง bueno. ค์ okay. oh, ่ว่าเอาอันนี้เอาพูดไปฟ้าบอนได้น่าบนเน้องเลยโอ้มีสองขั้นอายไ้อไกนัน บางที่สุดเพาก็ัมาหอดแล้วพาน้ำใสพี่น้องเดี๋ยวาปากไว้ให้เขาถ่ายบานนี่นี่มอเตอร์ไซค์่สตีกเกิร์บอาสุกนะโอ้โหนี่เดี๋ยวเขาติดทับดวดาปะเดี๋ยวขึ้นเทินพี่น้อง<ะ>เยนกัน

ตอนคืนนี่โบปันไหนตอนลงนี่มันสิปวดขาพนวะชูงแห้งอันดีนะเห็นแต่เขามาถ่ายติ๊กต็อกอยู่นี่

ủa đi, cái gì này, cái gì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 , cái ủa căng này nhăng này yo, giờ họ tụng, bay gần top nữa. bao nhiêu? mấy nhì? tham ด้วยวะคอยบอกว่าเป็่นแต่คอยเข้าใจพูดเผื่อว่าอีกไกลไหมคะขับมาบ่ทางนี้ไหมใช่ครับทางนั้นครับบอกไปด้วยทางกีดกิบไหกีดกกมไหลทางกีดเกียดเสียงยังไงเสียงรถเตือนรโอ้รถเเซาล่ะ แลดีๆมันเกืบบริยากษเลยแต่ปีนขึ้นปีนลนไง้าคุณเคยปีนมันสีบริยากางลมันก็อย่างแบบของเลยของตัวเกับคอเขามันดีเนนอาตีบนคุณอนเขาไปจะลงไ้ยคออยาขึ้นแห่งดขึ้นพูลงพูขึ้นูล่องพูไปนอนอยู่หวยช่วงนะโอ้นี่ไป ่งนั้นเนท่นางอียังสอนอายุบริยูน้ำฝอน้ำแม่ไปหากินอยู่ผู้อยู่พาไปเ,เปาไปหากินหากวงวหาพาดหาเย<อ>นนื่อังนี่นอน3้หมือนกับคือนน่ผูกยี่ปีเหรอคอยเร่าสีส่เ้าเดคอยาสจะเป็นไอคอยโอ้ตัวจากไอ้กีเียไปบาเลยนะะอะไรเนาะพอดีตอนเท่ยนนบอีองยังสั่มาน้หน่อยนึงเดไปเลาะเบินเ้นเ่ะบนดับเบินากเครื่องบินเต็มเทวน่ะ หอดดลแล้วถือว่ามาหอดมาถึงพาน้ำใสพี่น้องเลยยั <c oughs> งขึ้นไปไทยบหุบจะหุบทุ่งแล้ยกันลงมาเด็กหอดดลแล้วยึดข <c oughs> ออเข้าเข้าแม่ยาแก,ก็บวัดต้องเขา chẳng quả ấy. hoạt đột nào đã bên con thến còn giờ หมดแล้วพบแส่งครับโอ้แส่งเลยโอ้หอดแล้วหอดแล้ว สบายด,ดีสบายด,ดีสบายด,ดีพ่อแม่เพน้องมื่อสูขุสู่ขวดเนดะ้อเมื่อเข้ามาหลังจากเข้ามาอ่าปีนฟ้าน้ำใสเนาะพี่น้องก็ลงมาอ่ายังอ่างหลวงโอ้ผู้ขี้เก่าพี่น้องเลย ดูวางเวียงไนะมบรรยากาศงามแห่งหองเราไงผู้หงอ่ะมนันดีปะ เขากอบว่เคยเนคยังกับพี่ตางหวกันหลังนี้บนน้มาหกกันเนาะนี่มองก็โหลดนานเนาะนี่บอกเออนี่ขี้ชดิ้งนี่ปดน้นี่รูปผังน้โพดมึงยังหอนอยู่นี่นี่เขาชิบดี้ยด้ตอนนี้เาอยู่ไซบา้ด้้เาอยู่ไซบะตอนนี้โมเลกุลสองโมเลกุลสอง้เขาบริงินเขาบกจักเด้อ

นี่วาเบิกมองเพื่อราว้างดมาดีาป่ะันแเ็นแตะมาคือเอื้อป่ะ นี oh, oh, <c oughs> <the> ่ค <tech Kid> <that> ือมัดกทธรรมทางพังหล่าวโอ้งามงามงามนี่แต่สาวผดังว่าสะกดเอ้ยทั้งวิวทั้งสาววาสะกลคนมักมวนเป็นเมืองวิสาวโดดหนะไม่ได้哈 โดดโดดง่ายโดดโดดง่าโดดเลยโดดเลยพวมันจะกี่หินเนี่ยให้สิกะวะแล้วเขาติดจอ้โอ้เป็นน้ำจุกพี่น้องไหลออกไปอู้เย็นดีดีวะอู้ปลาเต็มอยู UH, ่เป็นวานเขาเนี่ยเขามีหดปลาบลาบอสกุลนี่โดนโดนมาแล้วเห็นนี่เ็ษเมื่อตัวนี่นูปลา ปลาทุกคลิปนี้ฝากเคิืองนอนวาราวเนาะถ้าเห็นปลานน่พี่ทิศจะว,ว่าถึงที่ผู้เตรียมอยู่ปลาแบบเบาดอนหมดอติดต่อห้ามาาดอนได้มึงเออเป็นเดือนนะปลา,าอะไรดีปะฝันไม่กระเคลเห็นไหมอันนี้เค,เคอือเนาะวูววววาววาววว้ววววี่ววววน ปินหน้าพาเลยเนาะสูงแหงันนี้วะเอามันมีทางขึงน้นอยู่โอโ้โหลดโหลดเสด็งโหลดเสด็งนะโอ้ลงมาหนีแมนแมนโหลดเสด็งตัวนี้เข้ดดา,ดดาดดไปใช่ป่ะเโอ้มาแต่ผู้ บรรยากาศถือว่าโอเคพี่น้องเลยเบาเอคุ้มบาคุ้มคายดีเนาะตรงโป๊กพร้อมพี่น้องบรรยากาศเย็นเย็นดีเนาะเหมาะกับการมาปิกนิกขอบขั้วแบบแบบนี้นะพี่น้องบบเลยขนา,าดว่าบ้านบาเอบบาเอเบาจั๊กเนาะบาดแรงของเที่ยวแถวนี้ไม่มีงามแห้งอันดี้อุ้ยมองโดตดัวอีกเนาะ sơn lấy nám trong nè mình đi nào nạm say đi bà nô ba đi ba เดี๋ยวเอเชีพายางเลาะเบิงพี่น้นองเลยโปมีเสาสูดอีกคนหวังหวังยางสามซิปเสือสาวพี่น้องอ๋อโอ้โอโอโอมีหวังโดดสลิงดีกว่าไต่ขึ้นไปโรด,ดไป่ชายน้องปลอดภไไัยอีก่อันธรรมศาสตร์ทำอ่างหลวงลุนไปท่านี้ก็ได้นี่เดี๋ยมองงามๆพี่น้องเอ้ย

có khuyên với thai như này một nơi nè Học cái Ô ô ơi mà đi vào Tiếp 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 ừ. à, mừng mộm xuống thế nào Xin à, hỏi hẹn thứ ba giọt giọt ô xa thận thật rồi không chạy ô hên nạm nè ไปห้องน้ําซอนิกะสิมีแต่ท่องเที่ยวพี่น้องเอยเพราะว่าเฮาก็มาเที่ยวเนาะก็ถ่ายคลิปไปเป็นไว้เป็นที่ระลึกพี่น้องไปเบิ่งยามเฒ่ายามแก่เพราะว่าครั้งนึงเฮาไปมาดินเนาะอ่ามาเที่ยวตอนช่วงเฮายังมีแฮพี่น้องยังมีแห่งมาเที่ยวเนาะเดี๋ยวเฒ่าแก่ไปก็เบื่อก เดี๋ยวเดี๋ยวสภาพไปนำทางกายนะพี่น้องอย่างไปมาบ่าไอไรเนาะมาเที่ยวทำ <c oughs> ตอนนี้นยังมีแห้งมาไหวทยยไทยวัยไปเก็บเป็นทีระลึกบอกลูกบอกร้านมาครั้งหนึ่งเท่าไรมากมาดินมาเที่ยวเที่ยวนี้นะเนาะถึงนี้นส้มคำรัเลดืดพี่น้องเลยจะได้กะฝากเบิ้งคลิปพี่น้องพี่น้องอาจซีมีแต่การเที่ยวหน่อยหนึ่งกะบผเป็นยังกดเบิ่งเอาไปหลังจากเข้ามา อาเฮาออกมาตั้งแต่บองอาบน้ำมางอย่างนี่เนาะพี่น้องบองวสูุอาบน้ำกับม่แบกินเขาไม่แรงเขาสี่ลองเพื่อ,อตัวนี้เนาะที่ก็ฟายมากนี่พี่น้อง ข่อวยันต์อดีบพี่น้องหลังจากเขาออกมาตะกินเข่าลงยานี่เนาะอยู่แค่ไมนะอันนั้พี่น้องตัวนั้นเนาะถ้ากําลักอยู่ร่งแรมมันจนีพี่น้องเลยนี่ ดูราเยอ่เนาะเดี๋ยวอีกประมาณอ,อยู่ซองโมงพี่น้องข้าสิไปลองลองเลือแบบอ่าที่เข้าลึกขึ้น่ะไปลองเรือเนาะมีอยู่บางเบี้ยงเน้อพี่น้องเลยมรือข้าศิษย์เดินทางครับเดี๋ยวนะเป็น,นมืองที่ใต้เลยเดินทางกรับประเทศไทยคือเก่านะสิเสียสิตอกสิจำมัดออกทางรัาบาลคือเก่าพี่น้องเลย มุกตกใจมาสู่ผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ที่ตามบ่าวเอเนาะตอนนี้ก็ไปคลิปซีเฟสฮะที่ที่สุดท้ายพี่น้องที่ที่ได้เที่ยวเนาะรับบ้านได้กับเขาหมดเนาะคลิปนี้ไปถึขอจบไปเที่ยวสมีเด้อร์จะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิร์ตพัชนาบัลเอเนาะพี่น้องเป็นการสนับสนนุะคือว่าประหยัดพปอร์ตอีกข้างหนึ่งเหมือนก็ซูเปอร์แต้งว่กอะไรเนาะพอกันอีพี่นะเดี๋ยวจะไปลองแพร่พี่น้องไปจิตตาบรรยากาศงามๆให้เบิ่งเนาะพอกันบ๊ายบาย